นะ
ค่ะ
ครับ ช่วงสุดท้ายของ การยางแห่งประเทศไทยพบ พี่น้องชาวสวนยางนะครับ เวลากระจับกัดอ่ะให้น้องปอคุยในเรื่องของโครงการส่งเสริมการใช้ยางหน่วยงานภาครัฐนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันมีหลักเกณฑ์อะไรบ้างเพราะว่ามีการประชุมกัน
ค่ะ
มากมายไกลกองเพื่อแก้ไขปัญหานะครับเช่นกัน
ค่ะ ก็มาถึงโครงการอีกโครงการหนึ่งนะคะ ที่ได้รับมอบหมายของการยางนะคะ ก็คือโครงการส่งเสริมการใช้ยางในหน่วยงานภาครัฐนะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้นะคะ สำหรับหลักเกณฑ์ของโครงการนี้เกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการนะคะ จะต้องทุกท่านนะคะ จะต้องเป็นสมาชิกสหกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์กองทุนสวนยางนะคะ สหกรณ์ต่างๆนะคะ ก็ก่อนที่จะเป็นสมาชิกได้ก็ต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ
ครับผม ครับครับ
ท่านต้องเป็นสมาชิกเกษตรกรหนึ่งสองต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะส่วนเงื่อนไขของโครงการนี้นะคะ
ครับ ครับ
ท่านสามารถเข้าร่วมขายยางได้นะคะ ในอัตราหนึ่ง หนึ่งราย ท่านขายได้สิบกิโลกรัมนะคะ
สิบกิโล
ค่ะ
แล้วก็ไม่เกินสิบห้ารายก็คือหนึ่งร้อย
อ่านะ
ใช่ค่ะ
ห้าสิบกิโลกรัมนะคะ
ไหนลืมเนี่ยนะ
<chuckles>
ค่ะ ก็ ก็ถือว่าก็ช่วยช่วยกันช่วย
ช่วยพี่น้องเกษตรกร
ช่วยได้ระดับนึง
กันไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
ระดับนึงนะอ่า
ค่ะ สำหรับราคาที่เรารับซื้อนะคะ ราคายางแผ่นดิบจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะคะจะรับยางแผ่นดิบคุณภาพซ้ำนะคะ
ครับ
ค่ะ
น้ำยางสดกิโลละสี่สิบสองบาท แล้วก็ยางก้อนถ้วยกิโลละสี่สิบเอ็ดบาทนะคะจุดรับซื้อยางในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ค่ะ
ในพื้นที่รับผิดชอบของเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตหนึ่งนะคะ ในอำเภอเมืองก็ตลาดยาง
ครับ
ของสกยนะคะไม่ว่าจะเป็นตลาดยางสกยอเมือง
ครับ วันนี้เปิดวันนี้เปิด
วันนี้เปิดนะคะ
เปิดค่ะ
ครับอ่า
เปิดจันทร์พุธศุกร์นะคะจะเป็นรับยางแผ่นดิบนะคะแล้วก็หรือว่าจะเป็นสหกรณ์กองทุนสวนยางหวังลุงหลุมทองที่ลานสกานะคะ
ครับ ครับเป็นทิปอย่างเดียว ครับ อ่า ครับ
ทาซาลาก็จะมีกองทุนสวนยางถุงปรังกองทุนสวนยางบ้านถุงขันมากนะคะ
ครับ ครับ
นำข้าวท่านก็ไปข้าวได้นะ
พื้นที่ใกล้บ้านฐานว่าปานนั้นนะอ่า
อ่า
ใช่
พื้นที่ใกล้
พื้นที่ใกล้
ค่ะ
บ้านฐานนะครับอืม
บ้านนะคะที่ ที่มีสหกรณ์ท่านก็สามารถเข้าไปร่วมโครงการได้นะคะ
ครับ เออกลุ่มที่พัฒนาแล้ว
อันดับแรกต้องเป็นสมาชิกของสหกรณ์ก่อนนะคะ
อ่า ครับผม มีบัตรนั้นมีมีมีบัตรการยาง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมีบัตรเขียวนะคะมาถึงพี่นิวนะคะ
<laughs> นะครับ
เอ้ย
อ่า
พี่
พี่ติ๊กค่ะ
พี่ติ๊กนะคะ ม
พิติ๊กี นะครับ
ข้าวปลาก็ได้
ข่าว
ก็เหมือน
บ้างค่ะ
ฝาก
ก็ ก็เหมือนกันค่ะ ที่ กยท ของเราเองนะคะก็รับซื้อเหมือนกันค่ะ
ครับ
ยางแผ่นดิบนะคะ
ครับ
ที่อำเภอช้างกลางของเราค่ะ ก็รับซื้อยางแผ่นดิบจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพี่น้องเกษตรกรสนใจอยากไปขายยางแผ่นดิบก็ อาจจะยังไม่ทราบขั้นตอนก็สามารถติดต่อคุณพิสิทธิ์จินดานครไปได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า ค่ะ ที่จะไปขายยางแผ่นดิบนะคะ จะเพื่อสอบถามรายละเอียดนะคะ เริ่มรับซื้อตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ และฝากอีกนิดนึงค่ะ การยางแห่งประเทศไทยค่ะ ก็นะคะจำหน่ายกิ่งตายางยางจำทุ่งและยางตาเขี้ยวค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราจำหน่ายเฉพาะนะคะกิ่งตายางค่ะ สกุลนะคะ อาร์ ไอ เอ็ม หกศูนย์ศูนย์ และสกุล อาร์ ไอ ที สองห้าหนึ่งนะคะ เราขายแค่กิ่งตาละห้าบาทค่ะ พี่น้องเกษตรกรท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถนะคะโทรไปสอบถามหรือโทรไป คุยได้ที่คุณสุรเดชชูช่วยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด สาม หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด เจ็ด สาม หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า ค่ะ
ครับ อ่ะสุดท้ายจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะ
ภารกิจในเรื่องของการยางแห่งประเทศไทยนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
หลักสูตรการอบรมนะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแต่ทอดเทคโนโลยีให้กับพี่น้องชาวสวนยาง
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็ต้องมีการอบรมอยู่นะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่อที่ผ่านมาเราลุ้นเอ่อเลือนนะของเดือน
เลื่อนไป
เลื่อนค่ะ
กุมภาพันธ์เนี่ยเลือนแต่ว่าเลือนแล้วเนี่ย
ค่ะเลื่อนไปสองรุ่นนะคะ
ไม่รู้จะจัดให้ตรงไหนก็เลยไปอยู่หลังเผือนสิงหาคมนะครับ
ค่ะ เลื่อนออกไปก่อนนะคะ
สิงหาคมแน่ๆแหละครับกาข้องมุกาวินคีรีนะครับ อ่าคงจะต้นเดือน
หมู่ ค่ะ
แล้วก็คุณทะเลลานสกา
หมู่สิบ ค่ะ
อ่ะ หลักๆเดือนสิงหานะครับ
ค่ะ
ส่วนเดือนมีนาคมปกตินะครับ
เราเริ่มเลยค่ะ
อ่าหรือปกตินะครับวันที่สามถึงสิบเอ็ดมีนาคมที่ตำบลโคน้อยนะครับข้องขู่เกล็กไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าที่อำเภอดอนไปตำ
ค่ะ
อำเภอดอนไปตำนะครับ สถานที่นี้เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีนะ
ค่ะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อได้นะ
เอา อ่าติดต่อได้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
คะตอนนี้
ครับติดต่อได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้เวลาของเราก็เต็มเวลาเลยค่ะ
เต็มที่นะครับเต็มที่
วันนี้เต็ม
นะครับ
ค่ะ
เวลานะคะแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรท่านใดอยากจะประชาสัมพันธ์หรือมีข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกรสามารถส่งมาได้ที่รายการของเราค่ะ
ครับ
รายการการยางแห่งประเทศไทยพบเกษตรกร
ครับ
ฝากได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สี่ หก ศูนย์ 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 เจ็ด ห้า สี่ สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ และวันนี้ต้องขอขอบคุณค่ะท่านผอ.เนี่ยสุรินทร์รักษาแก้วค่ะ วันนี้ให้เวลานะคะเราได้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบ และขอขอบคุณพี่เจนะคะ วันนี้ควบคุมเสียงให้กับเราสามคนค่ะ ขอบคุณมากเลย และสิ่งสำคัญค่ะ ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะคะที่ให้เราได้เผยแผ่ข้อมูลดีๆได้รับฟังนะคะ เราก็ยินดีที่จะนำข้อมูลเหล่านี้มาให้พี่น้องเกษตรกรและคุณผู้ฟังทุกท่านได้รับทราบ
ครับผม ครับครับ
วันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
ครับผม
พี่
ปีชาดีจอยครับหัวหน้าแผนกประเทศครับ
ค่ะ ค่ะ น้องติ๊กศิริทิพย์แสงพุ่มค่ะ
ปว.ภิญญา สโมสรนะคะ
ค่ะ พบกันใหม่ในวันพุธหน้าวันนี้สวัสดีค่
ค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับ
พักร้อนเพราะนอนอยู่บ้านมันเศร้า